สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องจง Channel นะคะ อันนี้ค่ะไม่รู้ต้นอะไรค่ะ มีลูกห้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้ลูกอะไรนะคะ
นี่ โอ้เนี่ย โอ้นี่เลย
เดี๋ยว นี่นะคะ ห้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ ดกมากเลยค่ะ ไม่รู้ลูกอะไรค่ะ ท่านผู้ชมรู้จักไหมคะว่าต้นอะไร
ต้นเป็ดทะเลลูกเป็ดทะเล
แฟนบอกว่าต้นเป็ดทะเลค่ะ
นี่ป้ายเนี่ย
นี่ค่ะ ลูกดกมากเลยค่ะ เพื่อนๆรู้จักไหมคะ ว่าลูกอะไร นี่นะคะอยู่กับเจ้าของช่องค่ะ เจ้าของช่องชี้มาให้ดู นี่ค่ะเขาเรียกต้นเป็ดทะเล นี่นะคะ ห้อยเต็มไปหมดเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ห้อยเต็มต้นเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ลูกเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ค่ะห้อยต่องแต่งต่องแต่งเต็มไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้ลูกอะไรค่ะ <laughs> ไม่เคยเห็นเลยค่ะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ ห้อยต่องแต่งเต็มไปหมดเลยค่ะ ใครอยากมาดูมาชมก็มาเลยนะคะ ที่สวนจตุจักรค่ะ มีดอกไม้นิดหน่อยค่ะ ดอกไม้สวยมากค่ะ ดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ นี่ค่ะ สองพ่อลูกโบกมือบ๊ายบายหน่อยค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะคะ กดแชร์ด้วยนะคะ